คุณผู้ชมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น วิทยากรอาชีพของสกลเรานะคะ วันนี้เราให้โอกาสวิทยากรมาขายของขายที่เป็นที่ท่านมีนะคะ เรามาดูกันนี้ก่อน อันนี้เหล็กไหลใช่ไหมแม่
สมอไทยค่ะ
<laughs> สมอไทยเหล็กไหลคือกินเข้าไปแล้วมันต้องเข้าห้องน้ำนะ <laughs> สมอไทยหรือว่าบักสมหม้อค่ะ คุณผู้ชมทุงเท่าไดแม่
สิบบาทค่ะ
สิบบาทนะคะถุงสิบบาท คนไหนเอ่ออยากจะเปรี้ยวปากวิตามินซีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุณผู้ชมสิบบาทนะคะ มีแจวให้พร้อมเด้อและนี่ยังแม่
ผักลืมผัวค่ะ
โอ้ยผักลืมผัว กล้ากินไหมเนี่ย เดี๋ยวลืมผัว กินแล้วไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ลืมกัน เราช่วยกันกินด้วยกันนี่แหละ ผักลืมผัวขายยังไงแม่
บาทสิบบาท
สิบบาทค่ะ คุณผู้ชมสิบบาทเอาไปกินกับหยังคะ
กับปนกับแก้วค่ะ
กินกับปนกับแจวนะคะ ผักลืมผัวค่ะ คุณผู้ชมกินแล้ว กินแล้วน่าจะรักกันมากขึ้นเพราะกินด้วยกันนะคะอ่าแล้วนี่อันนี้อันนี้เข้ามาค่ะเข้ามาเข้ามา เข้ามานะคะ เข้ามากินได้นะแม่เนาะขายยังไงขายยังไง
ห่อละสิบค่ะสามห่อยี่สิบ
ห่อละสิบ ห่อละสิบสามห่อยี่สิบกินแล้วไม่เมาต้องมาปรับ
ไม่เมาไม่เมา
<laughs> กินแล้วไม่เมาใช่ไหมเดี๋ยวลองกินนิดนึงก่อน
ไม่เมาค่ะ
นี่กินได้ อืมหนูเคยกินตอนอีเมยายหนู แล้วค่อยเห็ด
เยอะ
แล้ว เดี๋ยวนี้เราตายแล้ว <laughs> โอ้ยแสบแสบโอเค เดี๋ยวหนูมากินต่อ
ค่ะค่ะนี่หอยค่ะ
นี่ อืม ขาดไม่ได้ รู้สึกว่าเอามาเยอะแล้วนี่มีคนซื้อไปแล้วถุงเท่าไหร่แม่ถุงเท่าไหร่
ถุงละสามสิบค่ะ
อันนี้ถุงละสามสิบนะคะ หอยค่ะ หอย <laughs> หอยที่แกะแล้วทำความสะอาดแล้วนะคะสำหรับยำหอยก้อยหอย
ตำใส่มะกอก
ตำใส่อัน
มะละกอ
ตำป่า
ตำป่า
อย่าพลาดเลยนะคะ มีคนทำไว้แล้วบ่ต้องไปล่งทงขัวหอยเอง นี่มีคนเนี่ยสามสิบค่ะสามสิบเหลือแค่สามถุงนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่กลุ่มกลุ่มอาชีพของวิทยากรเราให้โอกาสเช่นเดียวกันค่ะสำหรับสิบ ยี่สิบ สามสิบ ตลาดนัดสกรพบหรือว่าไพรบึงนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ